เอาวิธีการเจาะคอเสื้อหยดน้ำมหาสมุทรมาฝากเพื่อนๆที่กำลังหัดตัดเย็บมือใหม่ค่ะ เจาะคอเสื้อหยดน้ำมหาสมุทรรอบนี้จะเพิ่ม detail น่ารักน่ารักเป็นเชือกมัดนะคะ แทนกระดุมจะไม่กุนรอบคอนะคะ จะใช้วิธีการทำสาบคอ ให้เพื่อนๆวาด pattern ขนาดรูปร่างของหยดน้ำลงไปบนสาบคอเสื้อ จากนั้นเย็บให้รอบคอเสื้อเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเย็บรอบคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตัดเจาะเป็นรูปหยดน้ำมหาสมุทร จากนั้นคลิปโดยรอบให้ระยะห่างเท่าๆกัน แล้วเย็บกดริมให้รอบคอ หลังจากที่เย็บกดริมเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปรีดพลิกกลับสาบคอเสื้อก็จะได้คอเสื้อหยดน้ำมหาสมุทรที่แสนสวยกิ๊บเก๋ หากเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากเซฟเก็บไว้ดู หรือแชร์เพื่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เห็นคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ